ปฏิโลมปัจจยาการ24 ปราโมทย์เป็นผลมาจากการปฏิบัติ ใช่ครับปราโมทย์เป็นผลมาจากการปฏิบัติ ครับความเชื่อมโยงขององค์การปฏิบัติและปราโมทย์อย่างที่ได้อธิบายไปก่อนหน้านี้ การปฏิบัติในทางพระพุทธศาสนาคือการฝึกฝนจิตใจและปัญญา ซึ่งรวมถึงการรักษาศีลการทำสมาธิและการเจริญวิปัสสนาปราโมทย์ความร่าเริงใจความเบิกบานใจ เป็นผลแรกๆที่เกิดขึ้นเมื่อการปฏิบัติเริ่มส่งผลดีต่อจิตใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อ ดอกจันรักษาศีลได้บริสุทธิ์ เมื่อบุคคลตั้งใจรักษาศีล เช่นศีลห้าได้อย่างไม่ด่างพร้อยไม่มีการล่วงละเมิดไม่มีความรู้สึกผิดหรือความกังวลใจจากการกระทำที่ไม่ดี จิตใจก็จะรู้สึกเบาสบายปลอดโปร่งและร่าเริงขึ้นมาเองนั่นคือปราโมทย์ดอกจันจิตเริ่มสงบจากการทำสมาธิ เมื่อเริ่มฝึกสมาธิจิตที่เคยฟุ้งซ่านวุ่นวายเริ่มสงบลง ตั้งมั่นอยู่กับอารมณ์เดียวได้ชั่วขณะ ความรู้สึกเบาสบายและปลอดโปร่งนี้จะทำให้เกิดความเบิกบานใจเล็กๆน้อยๆขึ้นในจิตใจ ซึ่งก็คือปราโมทย์ดอกจันได้ยินได้ฟังธรรมะที่ถูกต้องและเกิดความเข้าใจ บางครั้งการได้ฟังธรรมะที่ลึกซึ้งและเกิดความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งในสัจธรรม ก็สามารถทำให้จิตใจเกิดความร่าเริง เบิกบานขึ้นมาได้เช่นกันดังนั้นปราโมทย์จึงเป็นสัญญาณที่ดีที่แสดงว่าการปฏิบัติของเราเริ่มส่งผลต่อจิตใจทำให้จิตใจเริ่มสะอาดสงบและเบิกบานขึ้นซึ่งเป็นก้าวแรกที่สำคัญในเส้นทางขององค์การพัฒนาจิตและปัญญาต่อไปครับ ปฏิบัติคืออะไรและทำอย่างไร ปฏิบัติในบริบทของศาสนาพุทธที่เรากำลังพูดถึง หมายถึงการลงมือกระทำตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อพัฒนาจิตใจให้เกิดปัญญาและพ้นจากความทุกข์ ไม่ใช่แค่การเรียนรู้ท่องจำหรือเข้าใจในทางทฤษฎีเท่านั้น แต่เป็นการนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง ทำไมต้องปฏิบัติ เพราะความทุกข์ที่เราประสบอยู่ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความไม่สบายใจ ความกังวล ความโกรธ ความเศร้า หรือความผิดหวังล้วนเกิดจากกิเลสในจิตใจของเรา การปฏิบัติจึงเป็นหนทางเดียวที่จะเข้าไปจัดการกับกิเลสเหล่านี้ได้อย่างตรงจุด และนำพาเราไปสู่ความสงบสุขที่ยั่งยืน ปฏิบัติทำได้อย่างไร การปฏิบัติมีหลายรูปแบบและหลายระดับ แต่โดยหลักๆแล้วว่าจะเน้นไปที่การเจริญภาวนาซึ่งแบ่งเป็นสองประเภทหลักคือ ดอกจันสมถภาวนา การทำจิตให้สงบ ดอกจันเป้าหมาย ทำให้จิตตั้งมั่นสงบและรวมเป็นหนึ่งไม่ฟุ้งซ่านดอกจันวิธีการ การใช้สติกำหนดอยู่กับอารมณ์เดียว เช่น ดอกจันอานาปานสติ การตามดูลมหายใจเข้าออกเป็นวิธีที่นิยมมากที่สุดเริ่มต้นด้วยการสังเกตลมหายใจที่ปลายจมูกหรือริมฝีปากบน โดยไม่ต้องบังคับลมหายใจดอกจันพุทธานุสติ การระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าดอกจันเมตตาภาวนา การแผ่เมตตาให้กับตนเองและผู้อื่นดอกจันผลที่ได้ จิตจะค่อยๆสงบลงเกิดความรู้สึกผ่อนคลายเบาสบายและอาจเกิดปีติ ความอิ่มเอิบใจ และสุขความสุขจากความสงบ ดอกจันวิปัสสนาภาวนา การทำจิตให้เกิดปัญญา ดอกจันเป้าหมาย การเห็นแจ้งความจริงของสิ่งทั้งปวงตามหลักไตรลักษณ์คืออนิจจัง ความไม่เที่ยง ทุกขัง ความเป็นทุกข์ และอนัตตา ความเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง ดอกจันวิธีการ เมื่อจิตมีความสงบจากสมถะแล้วก็จะใช้สติกำหนดรู้สภาวะธรรมที่เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะ ไม่ว่าจะเป็นกายเวทนาจิตหรือธรรมเช่น ดอกจันการเดินจงกรม การเดินอย่างช้าๆ โดยกำหนดรู้ทุกการเคลื่อนไหวของเท้า การยกการย่างการวางดอกจันการนั่งสมาธิ การสังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้นในร่างกาย เช่นความรู้สึกร้อนหนาวตึงหย่อน หรือความคิดที่ผุดขึ้นมาในใจดอกจันการกำหนดรู้ในชีวิตประจำวัน การมีสติรับรู้ทุกกิจกรรมที่ทำ เช่นการกินการดื่มการพูดการฟังดอกจันผลที่ได้ จิตจะเริ่มเห็นความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของสิ่งต่างๆ เห็นว่าทุกสิ่งล้วนเป็นทุกข์และไม่มีอะไรเป็นตัวตนที่แท้จริง ซึ่งนำไปสู่การคลายความยึดมั่นถือมั่น และเกิดปัญญาที่แท้จริงสรุปการปฏิบัติจึงเป็นกระบวนการต่อเนื่องที่เริ่มต้นจากการทำให้จิตสงบ สมถะแล้วจึงใช้ความสงบนั้นเป็นฐานในการพิจารณาเห็นความจริง วิปัสสนา ซึ่งจะนำไปสู่การลดละกิเลสและในที่สุดคือการพ้นจากทุกข์คุณสนใจที่จะเริ่มต้นปฏิบัติแนวไหนเป็นพิเศษไหมครับ การเข้าถึง ปราโมทย์ปราโมทย์เป็นสภาวะทางจิตที่เบิกบานแจ่มใสปิติยินดี ซึ่งถือเป็นก้าวแรก และเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาจิตใจไปสู่ความสงบและปัญญาที่สูงขึ้นในทางพระพุทธศาสนา การจะเข้าถึงปราโมทย์ได้นั้นมีแนวทางการปฏิบัติหลายวิธี ซึ่งมักจะเกี่ยวเนื่องกับการเจริญสติและการพัฒนาคุณธรรมภายใน แนวทางการปฏิบัติเพื่อเข้าถึงปราโมทย์ดอกจันพิจารณาคุณของพระรัตนตรัย ดอกจันพระพุทธเจ้า น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พระปัญญาธิคุณ และพระบริสุทธิคุณของพระพุทธเจ้าที่ทรงค้นพบและแสดงธรรมอันประเสริฐเพื่อประโยชน์แก่สรรพสัตว์ดอกจันพระธรรม พิจารณาถึงความจริงของพระธรรมคำสั่งสอนที่นำพาให้พ้นทุกข์ และนำไปสู่ความสุขที่แท้จริงดอกจันพระสงฆ์รำลึกถึงหมู่พระอริยสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นเนื้อนาบุญของโลกการพิจารณาคุณเหล่านี้ด้วยใจที่ศรัทธา จะทำให้จิตใจอิ่มเอิบเบิกบานและเกิดปราโมทย์ได้ดอกจันเจริญเมตตาภาวนา ดอกจันแผ่เมตตาให้ตนเองปราศจากทุกภัย มีความสุขดอกจันแผ่เมตตาไปให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้มีความสุขปราศจากความทุกข์ความพยาบาทอาฆาตพยาบาทเมื่อใจเต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตา ความรู้สึกปีติยินดีและความเบิกบานก็จะเกิดขึ้นดอกจันพิจารณาเรื่องกุศลที่ได้ทำดอกจันนึกถึงการทำบุญการทำความดีการช่วยเหลือผู้อื่นหรือการปฏิบัติธรรมที่เคยได้ทำมาด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์ดอกจันการระลึกถึงกุศลกรรมเหล่านี้จะทำให้จิตใจชุ่มชื่นอิ่มเอิบและเกิดความปลื้มปีติดอกจันการภาวนาเจริญสติปัฏฐานดอกจันการเฝ้าดูกายการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกการเคลื่อนไหวของร่างกายหรืออิริยาบถต่างๆดอกจันการเฝ้าดูเวทนาการกำหนดรู้ความรู้สึกสุขทุกข์หรือไม่สุขไม่ทุกข์ที่เกิดขึ้นดอกจันการเฝ้าดูจิตการกำหนดรู้สภาวะของจิตเช่นจิตฟุ้งซ่านจิตสงบจิตมีราคะจิตปราศจากราคะดอกจันการเฝ้าดูธรรมการกำหนดรู้สภาวะธรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในจิตใจเช่นนิวรณ์5โพชฌงค์7เมื่อสติสัมปชัญญะเพิ่มพูนขึ้นจิตใจจะเริ่มสงบและตั้งมั่นความเบิกบานหรือปราโมทย์จะเกิดขึ้นได้เมื่อจิตเริ่มเห็นความจริงของสิ่งต่างๆดอกจันการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ดอกจันการตั้งใจรักษาศีล5หรือศีล8อย่างเคร่งครัดดอกจันเมื่อศีลบริสุทธิ์จิตใจจะปราศจากความกังวลใจความขุ่นมัวและเกิดความรู้สึกเบาสบายอิ่มเอิบใจข้อควรระวังดอกจันปราโมทย์ไม่ใช่จุดหมายปลายทางปราโมทย์เป็นเพียงก้าวแรกหรือเป็นนิมิตหมายที่ดีในการปฏิบัติธรรมไม่ควรยึดติดหรือทะยานอยากในปราโมทย์จนเกินไปเพราะอาจกลายเป็นเครื่องถ่วงให้ไม่ก้าวหน้าในการปฏิบัติดอกจันปราโมทย์อาจเกิดขึ้นเองบางครั้งปราโมทย์อาจเกิดขึ้นเองโดยไม่ได้ตั้งใจเมื่อจิตมีความสงบหรือเห็นธรรมะบางอย่างหากคุณกำลังเริ่มต้นปฏิบัติธรรมการฝึกสติในชีวิตประจำวันการระลึกถึงคุณความดีที่ได้ทำและการแผ่เมตตาจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการเข้าถึงปราโมทย์ได้มีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมไหมครับ